รถนี้นทัางนี้มันลักๆนี่มันมั่นพี่น้องเอ้มั่นครับกล้วยไปขายอยู่ฝากเวียดคนนี้ฝากผู้ตัวนี้ถูกกล้วยคู่เพื่อนพากกันหิวเขาเลยสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนงแร่ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ไซแดนลาเวยียดนามพี่น้องเลยอากาศมันนี้ดีพี่น้องเย้ยเพราะว่าฝนบ่ตกหลังจากที่ว่าพยุเขาสามสี่มือแต่ทีมงานเฮาส่วนกันว่าสิไปกินป่าพี่น้องยอยู่ห่วยกำลังมาหอดจุดไม้ตอนนี้แต่ว่าถ้าจุดหม้จะแท้ยังอยู่ทางหนาคนเนี่เพราะว่าสีเหลงลงไปอีกทีมงานเฮาลงไปก่อนนะใจเบิ่งน้ำกันพี่น้องเย้ยผลประิตทางนี้มันลักลักนี่มันมั่นพี่น้องเ้ยมั่นกับกล้วยคล้ายอยู่ฝากหยาบตันี้ฝากคู่ตัวนี้ถูก อันนี้หวยโอ้นามงามขนาดพี่น้องเลยโอ้บ่าน,นี่ตะกาวมีกนาบาังให้เขามานาั่งจอบตลอดเขากำบ,บริมาเฮงเลยแหละนี่โอ้งามงามงาม,งามพี่น้องเลยพักขนาดบรรยากาศน่ามผู้ดีแบบว่า,า,า,าว่นั่งกินข้าวปิกนิก ก็จะขับขุดที่มาแล้วอล่างรถเพราะว่ามันเป็นพลานหินนั่นนี่เลยก็ถามไปนี่เลยพะาว่าเขารถถามไปนี่พรถยังเปียกอยู่มันมีสวนกล้วยเขาอยู่แคมปูปนี่นายผ่านเขาคือเก่กาเป็นทั้งนายผ่านทั้งบกทั้งนาไม่ยังเสียเวลาไฟบ่ไฝ่ลำไฝ่อ้าคุณค้นหาป่าเฮาอาจารย์หวันคป็นอาสวิงสอนเล็กเล็มันเล็กกว่า เป็นหล่อๆน้ำแคบงหมดแลยโอ้ว่าจะได้กินนรือว่าพี่น้องเลยมีแต่สวิงอาม้าสองอันสิปแปงกันสอนรอดสอนได้เพราะได้ก็แชมเปญน,นะจำมเจวเขื่ออยู่บ้างห <c oughs> <c oughs> น้าม,มันขึ้นบนโตกะลายมือพี่น้องเลยหน้าแห้งขนาดอยู่บ้างนี่ กมอนเป็นหนาผ้าว่าไม่นหนาผ้าเป็นแบบเผอพินนะเป็นผักขินไปนะเจ้าขาเบิ้ง่นกำลังหล่อสอนเข้าสิห้าเกียมลังพื้นบังไฟก่อนห้าพื้นห้ารัว เยางคล้ององปุปกรณ์เที่ยม,มอะขาติ๊บนึงแล้วกัมมบมะเฟย์นนเนี่ยวัดที่ใครบุ๊บกับมะเขือมะเขือมะเขือยาวเนาะนี่นนเนาะมะเขือพลอยเลยพี่น้องเลยมันจะมีตัวพันแย่ยเ,าเอาค,ค,คนนี้นี่ตัวเที่ยมแจวมาแจวบักพที่พงกับบักเพล็กบักเพล็กบักเพล็กพงกับบักเพล็ดติ๊บพี่นอ้องคนกันพักข้ามมาเนี่ยเป็นบักล้องใบบักกองหน้าพี่น้องเลย ทีมงานเขากำลังไปสอนเพื่อสิวอ้ยอยมากเลยเพ่ปรยนประาทาเพราะวันมีสัญญาณอยู่นี่เวื่อนกำลังตกดินพระกรเริ่มยุบเข่าแล้วกำลังขาเนี่ยุ้งสร้างระเทยพับสมบพี ไปอันนี้เขาเ็ดขันเห็ดแล้วจับเจียวกับแสบแล้วหนูน้ำเส็นใสยนะแห้งขนาดทีมงานเขากำลังมาเรู้ว่าจสได้ดยรึเปล่าเพราะว่าน้ำม,มันขึ้นแล้วก็น้ำแห้งอีก หาชิปชิปไหนก็ับบร่ายเบ้งขาเบื้องขาที่จามพี่น้องกำลังยางหล่อมาว,านนมว่นเป็นแคมหัวไปเป็นหังหวัวไหลไร้ายอยู่วะไหนร้ายอยู่วะบไร้าย,ายเออบานถึงวะน้าคุณน้ามุนนาม่นพี่น้องเอ,อ้ยน้าคุณนพี่นวอเดในแต่ปลานี้ทไปีรคาต้องสิบพันจับนนนาานจเนี่ยนอกจากเรืองตัวใหญ่จะตัวจะสิจีนะ แต่โตเล็กๆหน่อยแลลวเขาสีซอยจับโอ้ยลูกเลได้พี่น้องเลน้าม็อขึ้นก็จะได้รลนยนนมันคุนเ่ยไนเนี่ยจัดตัวนี้ไม่แตโช็อกเกสแทกีด้วยด้วยแ้ได้จีบอ๋อปลาบนกบอกเรือคนกะเย็บมากเบอ งาน่อยป้าคนเดียาบนงานใน็นจีนเลยรอปโูเข้าป่าเนอืขนาปลากับโหลายตัวอโยันสอนน้ำแข็งแต่วันโตคาใหญ่แลกมาห่วยอกผู้ำนี่แลยผู้ในิสกจับด้วยนี่วนนึงกับปีกอยู่คนแต่วันเป็นี กดเลยระวังเกดมะเกือเออปุกเขือโอ้ให้อยกุ้งา่านนี้นะนี่นกุ้งรายกุ้งเมาชิบโตนี่ลนะอ่าจะหน่อยถาปีกปลาบางทีป,าป,ป,าปลาบรนจุนะเขาจปจัดการเขาทีดน้าพรมันนกแต่เป็นอไรมันลงมันลมได้มันลมันลง,มไ,มไ,ดนงได้ไหน Okay. you. Mà nó, khi nào, cái nào, như nào nó không canh Ngắt bấm chặt vạt cho đây đây Quay khu hơn Nó canh hiếu khẩu lên Thật trên là ้าการกินเขาแบบฟ้าแบบฟัง,งเราเลยเพราะว่าคนเย็บฟ้าของคนไหนได้เนี่ยการกินเขาเนี่ยอาจจะ้ากันกลับเน,น,นาะยาดทางมันยากเพราะว่ามันถึงคู่เลยสั้นเละเขาขึ้นสั้นเลอถ้าเมื่อนี่คนมันหยิบโตแบบทีเนี่ยจะบีบเปานสมัยกัเราเอง